안녕하세요 สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ พวกเรายุ่งมากๆเลยค่ะ ทำงาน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 เรียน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 นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราหาเวลาได้นิดหน่อยนะคะ เราจะต้องไปพักผ่อนกันค่ะ วันนี้โกมุนยองชีและลูกๆของเธอเนี่ยนะคะ จะไปไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เอ๊ะตอนนี้ถ้าเผื่อว่าเราอาบน้ำตรงนี้เนี่ย เราต้องปิดผ้าม่านไหมคะ ลองดูวิวสิคะ อ้ายเขินอะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเมนู signature ของห้องอาหาร Blunos ของที่ Eastin Grand นะคะ อร่อยมากๆ ใครมาห้ามลืมสั่ง อันนี้เด็ดขาดเลยนะคะ Lobster Roll สวัสดีค่ะ ถึงเวลาอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหาร Blunos ค่ะ เป็นร้านอาหารดังมากๆเลยนะ จะบอกว่าเชฟเขานะ เป็นมิชลินเชฟ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าวันนี้เมนูเด็ดๆที่เราจะทานมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวถามป้าแบงค์หน่อยนะคะป้าแบงค์เคยไปทาน lobster burger ที่ลอนดอนมาแล้ว เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะ
เคยแล้ว
ว่า lobster roll ของที่นี่เป็นยังไงบ้างอะไรค่ะ
ดีมาก หอมมันเป็นซอสที่มันทำจากเปลือกกุ้งอ่ะ มันมีความเปรี้ยวนิดๆมันน่าจะใส่ผิวอะไรสักอย่างมันสดชื่น
<laughs> One more for me. Thank you. อันนี้นะคะของเด็กๆ น่าทานมากๆเลยนะคะ เป็น crispy chicken นะคะ แล้วก็มีข้าวด้วยอ้าวพันเตอร์จัดการเลย ในส่วนของจานนี้นะคะ เป็นจานพิเศษมากๆเลยนะคะ It's a lamb shoulder ว้าวนี่ค่ะ วิธีการนะคะ เราแหวกนะคะ หยิบมะนาวนะคะ มาบีบใส่
So I didn't make it because you went to the bathroom. So I will make you special green one. All right. Incredible Hulk they are. That's why they're green. Oh, you got two.
เออ ชอบไหมครับ <laughs> โอเค bye bye good night
Bye. Bye guys. Bye.
หลับแล้วเหรอ เอาแล้วน้องอะพี่ตู้ เฮ้ คูมา มา นี่ ไม่ยอมให้จุ๊บดีนัก หลับแล้วจุ๊บเลยเอาละค่ะตื่นมาตอนเช้าสดใสมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบ quality life มากเสร็จกินข้าวเสร็จไปนอนเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ โรงแรม Eastern Grand สาทรนะคะ ที่ให้ห้องพักดีๆ อาหารอร่อยๆนะคะ ให้เราได้พักผ่อนแบบไม่ต้องออกนอกกรุงเทพด้วยซ้ำเป็นยังไงครับแพนเตอร์ชอบไหมครับ อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบทานอาหารนะคะ แล้วก็เป็นอาหารดีๆ แบบเชฟมิชลินอย่างเงี้ยอย่าลืมมานะคะ ที่ห้องอาหาร Blunos นะคะ แค่ทาน 3,299 บาทขึ้นไป ได้ห้องนอนไปเลยฟรี 1 ห้องค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปทานข้าวเช้าก่อน บ๊ายบายก่อนแล้วครับแพนเตอร์ บาย